จังหวัดพังงาทำพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อแช่มในโครงการก่อสร้างอนุสรณ์สถานถิ่นกำเนิดหลวงพ่อแช่ม มีพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ที่บริเวณสถานที่ก่อสร้างอนุสรณ์สถานหลวงพ่อแช่มวัดบางทรายน้อยหมู่ที่ 7 ตำบลมะรุย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา นายธำรงเจริญกุล ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงา เป็นประธานในพิธีเททองหล่อรูปเหมือนหลวงพ่อแช่ม พระครูวิสุทธิ์วงศาจารย์ญาณมุนี โดยมีพระเกจินั่งปรกสี่รูป คือพระวิสิทธิพัฒนวิธาน เจ้าอาวาสวัดมหาธาตุวชิรมงคลจังหวัดกระบี่ พระครูธีระธรรมรัตน์เจ้าอาวาสวัดราชอุปถัมภ์จังหวัดพังงา พระครูศรีปัญญาวรคุณ วัดคูหาสวรรค์จังหวัดพัทลุง พระปลัดสำเริงสมานันโต วัดพระจิมทิพารามจังหวัดพัทลุง โดยมีนายสมโพธโอทอง นายอำเภอทับปุด ข้าราชการ พ่อค้าและพุทธศาสนิกชนจำนวนกว่า 5,000 คนเข้าร่วม ผู้ว่าราชการจังหวัดพังงากล่าวว่าเนื่องจากหลวงพ่อแช่มเป็นเกจิชื่อดัง และเป็นที่ศรัทธาของทั้งชาวไทยและต่างชาติจำนวนมาก เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงบารมี และเป็นการยกย่องเกียรติประวัติ ในฐานะที่ท่านเป็นชาวจังหวัดพังงาโดยกำเนิด จังหวัดพังงาจึงได้ร่วมกับเหล่าคณะสงฆ์และหน่วยงานต่างๆ พร้อมด้วยพุทธศาสนิกชน ผู้มีจิตศรัทธาในหลวงพ่อ จัดทำโครงการก่อสร้างอนุสรณ์สถานถิ่นกำเนิดหลวงพ่อแช่มขึ้นมา เพื่อจะได้พัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์แห่งใหม่ของจังหวัดพังงาต่อไป ด้านนายอำเภอทับปุดกล่าวว่า หลวงพ่อแช่มอดีตเจ้าอาวาสวัดฉลองจังหวัดภูเก็ต มีถิ่นกำเนิดที่ตำบลบ่อแสน อำเภอทับปุดจังหวัดพังงา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ต่อมาได้บวชจำพรรษาณวัดบางทรายน้อย ตำบลมะรุย อำเภอทับปุด จังหวัดพังงา และได้ไปศึกษาต่อเรียนวิชาต่างๆ จากพ่อท่านเฒ่า เจ้าอาวาสวัดฉลอง จนมีความเชี่ยวชาญทางวิปัสสนากรรมฐาน มีสมาธิจิตสูงรวมถึงได้ศึกษาวิชาอาคมต่างๆ ตลอดจนวิชาแพทย์แผนโบราณ และได้เป็นเจ้าอาวาสวัดฉลองในปีพุทธศักราช 2393 หลวงพ่อแช่มมรณภาพเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 2451 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5
วาเทนะโหตุเตชยมั เอาโยกมากัน โอ้ยอดเล่น เอาหนังไม่แจกตรงนี้ไม่แจกครับ
ได้ นำพยัญไปให้ท่านผู้เกียรติก่อน นี้หลวงพ่อแช่มนะครับได้เททองหล่อผมบอกหน้าปักให้ 32 อาการ 32 ของหลวงพ่อแช่มนะครับเท่าไหร่ใครทายถูกเดี๋ยวให้พยัญเป็นกรณีพิเศษ รับ